มาชมกัน วันนี้ โอ้โห อะไรเนี่ย อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้สูงมากเลย มาพี่มาด้วยกันมา นี่ส่วนไหนของโลกนะครับพี่ ผมมาแล้วผ่านทั้งทะเลผ่านทั้งภูเขามาไกลเหลือเกินเนี่ย มานี่ประเทศไทยไหมพี่ <laughs> แหล่งกลาง แหล่งกลางนะแหล่งกลางแหล่งกลาง ประเทศไทยไหมพี่ประเทศไทยไหม
ประเทศไทยค่ะ
ประเทศไทยจั่วไหมพี่นี่อะไรนี่ป่ามาเลยขลุยหมดนี่ <laughs> นี่ทำไมควนมันเยอะจังครับที่นี่ ขึ้นแล้วขึ้น เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงบุ๋มเดี๋ยวบุ๋มเดี๋ยวทะเลเดี๋ยวควนขลุยหมดนี่พันปลื้อนี่ครับผมแล้ว เห็นว่าชาวบ้านแบบเขากังวลกันมากเลยบอกว่าอะไรนะพี่
รถถูกต้มอะค่ะ
กลัวถูกต้มนะครับแปลนะครับผมภาษาใต้กลัวถูกต้มคือกลัวถูกหลอกนะครับ
ค่ะ ถูกหลอก
<laughs> กลัวถูกหลอกนะพี่ หลอกไหมพี่แบบนี้
ไม่หลอกค่ะ
อ๋อไม่หลอกไม่หลอกชัดๆหน่อยพี่
ค่ะไม่หลอกค่ะ
ไม่หลอกครับไม่ มาการันตีให้หน่อยคนแถวบ้านเขารู้จักแล้วหน้าตาอย่างนี้เขาจำได้ ไม่หลอกไหมพี่
ไม่ล่อ
ไม่หลอกไม่หลอกไม่หลอกคือของจริง
เออไอ้คนตายเราเรียกว่าไม่ล่อ
ไม่หลอกคือของจริงของจริงนะของจริงพี่น้องนะของจริง
เอามาส่งถึงบ้านด้วยเนาะ
มาส่งถึงบ้านเลยนี่ดูครับดูวิวรอบๆครับดูวิวรอบๆโอ้โหอะไรเนี่ย ป่าปาล์มนะครับที่ทำมาหากินที่ทำเงินของคนท้องถิ่นโอ้โหมหาศาลเราขึ้นมาบนควนนี้ได้ยังไงไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงหันหัวเวียนหัวหมดชาตินี่ครับผม <laughs> โอ้โหให้รีวิวดูดิต้อง4x4เท่านั้นนะพี่นะ
ค่ะ
นะ
ที่นี่ต้อง 4x4
ต้องใช้นี้
ใช่ต้องใช้แบบนี้เพราะว่า
คือรถธรรมดานั้นมีแต่ว่าคือว่าเข้าไม่ได้
อ๋อ คือรถธรรมดามีครับผมแปลให้ฟังรถธรรมดามีแต่ว่าขึ้นบนควนหรือบนโคกเนี่ยขึ้นเขาไปเอาปาล์มไม่ได้ครับผมถึงต้องใช้เป็นลักษณะ
ขึ้นเขาไม่ได้ นั่น
diff lock แบบ 4x4 แบบนี้เท่านั้นนะพี่นะ
ครับ
ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วไปก็คือเป็นทรงเตี้ยได้นะวิ่งบนถนนได้ยังมี
วิ่งเนี่ยสำหรับวิ่งบนนั้นได้แต่ว่าข้าวหน่อยนี้ไม่ได้
อ๋อโหคือวิ่งบนถนนนะครับผมยังมีคอนกรีตอะไรอยู่บ้างนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นไปเอา
ข้าวต้นไม่ได้
ผลผลิตบนสวน
เอาไม่ได้
ไปไม่ได้นะครับผมมันจะติดลมโอเคโอเคได้ยังไง ผมถามนิดนึงครับผมใช้เงินออกรถ หมื่นกว่าบาทนะครับพี่โอ้โห 19,000 19,000โอ้โหหมื่นกว่าบาทนะครับผมเบื้องต้นคือพูดง่ายๆว่า
19,000
เอกสารชัดเจนไม่ชัดเจนไม่รู้แต่ว่าออกได้แน่นอนการันตีชัวร์ให้หน่อยพี่ว่าออกจริง
ได้ อ๋อจริงส่งถึงตีด้วย
ๆออกจริงส่งถึงที่ด้วยส่งถึงบ้านครับผมโอ้โหนี่ผมให้ดูเลยของจริงครับผมพี่ดีใจให้หน่อยพี่ดีใจโอ้ยดีใจให้หน่อยพี่
ส่งถึงบ้าน
แสน
พี่จะเขินนะครับเขินเขินเจ้าบ้านเหล็กเขินพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับ